มื้อนี้ก็จังได้มาฮอดมาถึงเด้เพราะว่าได้รับปากไว้ เว้ากันติดการติดงาน ก็บ่ได้ออกมา ก็มาว่างในช่วงค่ำ ฟืนไฟ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมยามมืดยามค่ำนะคะ FC ก็มาที่ศาลปู่ขาววันนี้นะคะ มาตามแนวทางของอาจารย์แมวปู่ขาวนะคะ
สมพุทโธ จงขอนิมนต์ท่าน ลงมา จับหัวอย่างเข้ามามีจะทงลูกศิษย์ของทั้งครูบาอาจารย์ก็ดี ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบ จงขอนิมนต์ท่าน เพราะว่าลูกเต่าเราหลานเด้อลูกเต่าเราหลานสิได้นำมาให้อยู่ให้กิน ก่อนสิเข้าพรรษมพรรษาบ่มีเงินมีทองไปจับจ่ายใส่สอยได้ปัวตา ที่นี่ผู้ข้าเองก็มา ขอนำได้ปัวมาด้วยความดี ถึงบ่มีหยังมาก ทางได้ปัวเด้อ ที่ผู้ข้าก็บ่เคยตัวเคยต้มเด้ ได้ยามใดก็มาให้กินให้อยากเบิ่งหมอลองหมอลำก็ได้มาให้เบิ่งให้แนม ทุกเที่ยวได้ปัว ที่นี่ก็ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา บ่ต้องไปเว้ามัน บ่ต้องไปการันตีให้เขาดอกปัว เลขอยู่นี่ผู้ข้าเองก็เคยบอกเคยเว้าหลายครั้งหลายเที่ยอย่าไปมั่นใจ อย่าไปพิธีพิธันอีหยังกับของที่แนมบ่เห็นโตมันเป็นสิ่งที่บ่ดีได้ปัว ถ้าหากว่ามันเป็นจริงขึ้นมาถ้าออกก็ออกเลยครับ ถ้าบ่ออกก็คือบ่ออก ที่นี่ปู่เองขอให้รับปากกับผู้ข้าไว้เบิ่งว่ามันอกมั่นใจได้ส่ำไหน ขอให้มันเป็นจริง ผู้ข้ามามื้อนี้ก็อยากมาขอนำได้พอ บ่ว่าจะสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี
ดูมือครับผม
ดูมือ
8
8
8
8 6
6
6
8 6 ครับ 8 6
8 6
4
864
8 6 4
8 6 4นะครับ
8 6 4
อย่าสุขึ้นไปสูงแห้งเด้อลูกเด้อ เลขงวดเนี่ยเพิ่นบอกว่าหารการันตีให้หมู่เจ้านะ เฮ็ดจังไดก็ยืนอยู่8นี่ล่ะลูก เด้อ ถ้า8บ่มาก็คือสิเป็น764ถ้า7บ่มา8มาเป็น864ลูก3โตบน พอหารรับประกันให้หมู่เจ้าเด้ มาเที่ยวนี้รับประกันแห้ง3โตบน ที่นี่ยังสองตัวล่างมึงอีพอ ขอให้มันเป็นจริง ครับก็จงขอนิมนต์ให้ท่านลงมา บริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริงครับลูกศิษย์ลูกหางท่านอยากจะทราบ จงขอนิมนต์ให้ท่านลงมา จับหัวยังเข้ามามีแก่ทางลูกศิษย์ของทั้งครูบาอาจารย์ก็ดีนะผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์ก็ดีจงขอนิมนต์ท่าน เฮ็ดจังไดก็ได้กินเฮ็ดจังไดก็ออกว่าซั่นเด้อ
สาธุ
ปู่เพิ่นบอกว่าซั่น
สาธุ
นะ
เด้อปู่เด้อ
เขาซอยเขาลืออีกแน่
เอาปากกา
วิปากกากระดาษ
มา
ปากกา
ไว้
ก็มา
ปากกามาปากกา เอาสมุด
วินาทีระทึกใจนะครับ
ครับจงขอนิมนต์ให้ท่านลงมา บริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับจงขอนิมนต์ท่าน เบิ่งให้มันดีๆพอ บ่ว่าสิเป็นสามตัวบนสองตัวล่าง ที่ผู้ข่าวมาฮอดมาถึงมื้อนี้ถึงบ่สบายปานใดก็จังได้ดันด้นออกมาฮอดมาถึงได้พอ ผู้ข้าก็อาศัยพึ่งบุญญาบารมีผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์สามารถแนมเห็นสิออกก็ขอให้บอกมาเมืองพอเด้อ ขอให้บันดลบันดาลให้ซอยเหลือผู้ข้า ให้ได้กินได้อยากซอยเหลือมนุษย์มนาเพิ่นไป จะได้บุญได้กุศลเด้
4
864
เอาลองเว้ามาเบิ่ง เว้ามาสักก่อน ที่นี่สามตัวบนนี่คือเป็นของปู่ให้ละเด้ ปู่เพิ่นยกให้ ที่นี่ผู้เพื่อนฝูงหมู่พวกได้มาเยี่ยมมายามกัน ว่ามาเบิ่งได้มาจากทางใดได้มาจากทางไกล ลูกเต้าเล่าหลานก็พร้อมสิรับฟัง พร้อมสิรับเอานะขอให้แต่มันเป็นจริง
65
ที่นี่ยังสองตัวล่างนี่พอ
0
50
เลขหยังก่อนเนาะพ่อ เปิดให้ผู้
บ่ได้ดอกปู่เอ้ยใหญ่เทิงเด้อปู่เอ้ย90
เล่นเลยลูกเอาเล่นเอาเด้อ864เล่นได้เลย บ่แม่นว่าจะมั่นใจ 100% เลยมั่นใจ 1000% ให้หมู่เจ้าซ้ำไป
สาธ
งวดอย่างเด้อ
ุ สาธุค่ะ
อย่าสู่ขึ้นไปสูงแฮงเด้อลูกเด้ออย่าสู่ขึ้นไปให้มันสูง ขึ้นไประหว่างกลางก็ถอยลงมานั่นล่ะลูก เลขงวดนี้เฮ็ดจังไดก็บ่ไปสูงดอกลูกบ่ขึ้นไปฮอดสุดปลายไม้ดอก
ดูดีๆนะครับ
ระวังเอาให้ดี
ดูแล้วนะครับผม
งวดนี้ล่ะเพิ่นบอกว่ากูสิลากไต่ดากหมู่มึงออกมาให้เบิ่งอีก
สาธุปู่เอ้ย
ฟังเอาให้ดี หน้าที่นี่ก็บ่หลวงบ่หลายคือเลขปูนี่สิเป็น3โตข้างบน
ฟังเด้อปู่เด้อ
ที่นี่หมู่พวกเพื่อนฝูงเพิ่นได้มาคือกันเด้อเพิ่นให้มาอีกคู่หนึ่ง ที่นี่บ่ว่าแต่สิเป็นพร้อมทั้งญาติพี่น้องก็ดีอย่าสู่ว่ามันหลวงมันหลายมันเป็นเลขบ่หลวงบ่หลายดอกเนาะก็ถึงสิเป็นล่างกับบนแค่นั้นเอง ที่นี่ก็ขอให้ปู่ จงเมตตาสงสารลูกเต้าเหล่าหลานเด้อปู่เด้อ ที่นี่ผู้ข้าเองก็ขอนำหลายๆน้องอีพ่อ เฒ่ามาก็ขอผู้ข้าเอง มาเข้าล่างผู้ข้าเองก็คือจังอ่อนเพลียเมื่อแรงแท้เนาะพ่อ ที่นี่ก็เขาว่ามันเป็นจริงขึ้นมาลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมทั้งผู้ข้าเองก็คือเข้าอกเข้าใจพ่อ ขอให้มันเป็นจริงเด้อบัดนี้พ่อ
รับสมัครนะครับตำแหน่ง นายช่างโยธา ครับไปวางลงนะครับท่านใดนะครับสนใจ นะครับ ให้ท่าน มาเบิ่งรายละเอียดนะครับได้นะครับอยู่ที่ บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ครับเขาเป็นในว่างลงอยู่สองตำแหน่ง
ได้อยู่ดอกลูกงวดนี้เฮ็ดจังไดก็ได้
สา
สาธ
น่าได้กินุได้อยากเด้อพอได้ไปซื้อปุ๋ยซื้อปานใส่ข้าวใส่น้ำ
สาธุค่ะ
ปู่เพิ่นบอกว่าสิซอยลูกซอยหลานพอได้ปุ๋ยได้ยาหวานได้ยา
สนใจนะครับให้ท่านได้มาตรวจสอบนะครับเบิ่งรายละเอียด นะครับเพื่อท่านสนใจนะครับอยากไปสมัครเป็นน้ำเพิ่นนะครับกับประชาสัมพันธ์เป็นพี่น้องเฮา ให้รับทราบนะครับเพิ่นได้ประกาศมาให้ประชาสัมพันธ์ นะครับ ครับอีกและต่อไปนะครับไปเสียภาษีนะครับสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
ออกแล้วนะ
หรือว่าภาษีที่ดิน
ไปแล้ว
สาธุสาธุครับผมใครเห็นที่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
นะครับให้ ทางอบตเพิ่นนะครับได้แจ้ง
เด้อบัดนี้
นะครับผม
มานะครับ
ค่ะปู่ก็ออก
ครับ
ให้ลูกให้หลานได้กินได้อยากได้ป่วย
แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ รับชมเป็นเพียงแค่แนวทางนะท่านผู้ชม
อย่าตัวอย่าต้มให้ลูกให้หลานเพิ่นเสียเงินเสียทองเด้
นะคะอย่าลืมว่า รับชมเป็นเพียงแค่แนวทางนะแอดมินนำเสนอเป็นเพียงแนวทาง
เฮ็ดจังได ก็ให้จับให้ดึงเอาไว้เด้อปู่เด้อให้ได้กินได้อยาก
เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคะ
ลูกเต้าเหล่าหลานผู้เสียเงินเสีย